ตอนนี้
แต่ถามว่า
กำลังจะ 4 โมงแล้วอีก
รู้ไหมว่ามันอันตรายมันรู้
20 นาที
เราจะใช้วิธี
เรามาดูกันว่า
ทุจริต
นางฟ้ากับเทวดาของเราทำอะไรกันอยู่
แต่พอมาวันนี้เนี่ยถามว่าก็ยังไม่ตัดขาด
ข้าวเหนียวหลับ
คือจริงๆแล้วผมรู้ว่า ถ้าบอกว่าผมสองคน
ข้าวสวย
แต่
หลับ
คนที่ เสี่ยงอยู่
ข้าวหอม
ทุกคนรู้อะไรเขาเรียกว่าเสี่ยง
อืด ไปดูกันอีก
อันตรายต่อให้ผมพูด ผมเก็บ
โอ้ ข้าวสาร
ทุกคน
ข้าวสารก็หลับ
แต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้
พี่ไมเลิฟก็หลับ
ที่จะเป็นโรคนู้นโรคนี้
พี่ KhaoJao ก็หลับ เอ๊ะ หายไปตัว
เร็ว
นางฟ้าฉันหายไปตัวหนึ่ง
หวาดระแวง ไม่ต่างกับพี่น้องชาวสมุทรสาครชลบุรีหรือกรุงเทพ
นางฟ้าหายไป
แต่ว่าที่ผ่านมา30-40 ปี
เอ๊ะ นางฟ้าแม่ไปไหนเนี่ย แม่แม่ดู แม่แม่พ่อดูเนี่ย นางฟ้าครบแล้วค่ะ นางฟ้าเทวดาของเรา คือทุกคนนอนหมดเลย